สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ในเกม yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็นวันแรกของการ re-rank นะ แต่ว่าด้วยความที่มันเป็นวันแรกของการ re-rank ครับ มันทำให้แบบมีพวกขี้แพ้เต็มไปหมดเลยนะ แบบว่าเราตุกติกนิดหน่อยก็ยอม ไม่ได้ดังใจก็ยอม เพราะงั้นฮีโร่มันเลยแบบ เล่นแทบไม่ได้นะ พอลงปุ๊บฝ่ายข้ามก็ยอมแล้วพอนี้หน่อยก็ยอมอะไรเงี้ย เพราะมันก็ค่อนข้างลำบากครับ แล้วก็ตอนนี้ครับมันมีเป็น spright ใหม่ใช่ไหมเป็น spright ที่เขาว่ากันว่าแข็งแกร่งที่สุดตั้งแต่ที่เคยมีมาครับ เพราะงั้นตรงนี้ก็เป็นไวเลสแล้วกันนะเพราะดีกันแบบไม่ใช่ deck ลำแบบตั้งบอร์ดอะไรเงี้ยฝั่งข้ามก็จะพออยู่เล่นกับเราบ้างนะ ถ้าเป็นฮีโร่ครับพอได้เซตแบบ full board ปุ๊บฝั่งข้ามก็ยอมแล้วหรือว่าพวกนี้เขาทำรอบกันนะเขาขี้เกียจรอครับเพราะงั้นก็เป็นไวเลสไปก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวฮีโร่เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลังนะว่าจะเล่นต่อหรือว่าจะหาอย่างอื่นทำแล้วรอ deck ใหม่ในอีกวันที่ไหนวันที่ 4 ใช่ไหมก็ตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันครับ ตรงนี้เป็นไวเลสนะครับทอยเหรียญแพ้ครับเริ่มหลังนะแล้วมือแรกครับไม่มีอะไรนะมีดีดีโคครับที่ใช้งานดูเหมือนจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแล้วก็มีเป็นโซลวิทครับเอาไว้ช่วยกันเล็งได้ด้วย ตรงนี้ฝากข้าวเริ่มก่อนครับ เดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ นี่ก็อย่างที่บอกครับ มันเป็น spright นะ spright ที่แบบเพิ่งปลด limit มาครับทำให้แบบมันน่าจะเก่งมากๆครับตอนนี้ ลงเป็นบีเวอร์ครับ เป็นใบเปิดตัวเก่งเลยนะบีเวอร์นี่ก็เพิ่งปลดมา 3 ใช่ไหมมันบอกว่าถ้าเกิดการ์ดใบ normal summon ครับ สามารถสั่ง special monster Nimble ครับเลเวล3หรือต่ำกว่าจาก deck หรือหลุมได้เก่งมากๆนะตัวนี้ ก็ special ครับเป็นบีเวอร์ special บีเวอร์นะ แล้วก็ถือเจ็ตบนมือด้วยครับ เจ็ตบอกว่าถ้าเกิดเห็น monster level rank 2ครับ special จากมือได้ใช่ไหมถ้าการ์ดนี้ special มาครับ สามารถ search เวทกับดักของ spright ครับ1ใบขึ้นมือได้นะ ก็ตรงนี้ก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว โอ้ search เป็น Smasher ครับ ซึ่งค่อนข้างแปลกประหลาดครับ เพราะปกติเขาน่าจะ search เป็น starter ใช่ไหมเอาไว้เรียกบูแล้วก็เล่นต่อนะ แต่ตรงนี้เป็น Smasher ก็ค่อนข้างอันตรายครับ มันเป็นเวทที่เก่งนะ ปกติมันก็จะรีมูฟมันใช่ไหมแล้วก็จะใช้เอฟเฟก3เป็นหลักครับ เอฟเฟกข้างบนนี้ไม่ค่อยได้ใช้หรอก อันนี้ก็รีมูฟเพิ่มอีกหนึ่งตัวครับ แล้วก็รีมูฟการ์ดฝั่งข้ามได้แบบไม่เล็งครับ เก่งมากๆนะเทคนี้ เพราะว่ามังกรโซลวิทก็ช่วยไม่ได้นะ เพราะว่ามันไม่เล็ง ตรงนี้เป็นเจสเซอร์ครับ แล้วก็เอ็กซ์ครับเป็นกิติกสไปนะ อันนี้ก็ค่อนข้างแย่ครับที่ว่าเราไม่มีของขัดนะ เพราะถ้าเกิดเรามีพวกอูระหรือมีอิมเปอร์ครับ ขวาตรงเนี้ยก็จะได้ประมาณหนึ่งเลย ก็ถอดเป็นนิเบิลครับ สเปรย์เป็นบูนะ บูก็ special search ใช่ไหม search เพื่อนหนึ่งตัว search เป็นแครอทครับ ก็ น่าจะค่อนข้างกลัวนิบิลูนะ พอดีถ้าเกิดพอ run ประมาณนึง ถ้าไม่มีแค่ไอเลสอะมาคอยค้ำบอร์ดไว้อะมันก็โดนนิบิลูปุ๊บแล้วมันก็บินหายหมดเลยนะ เพราะงั้นตรงนี้ก็เป็นแครอทแหละ เดี๋ยวก็สเปรย์ลงมาอะไรอย่างนี้ ไอพวกนี้ก็เห็น monster level กับลิงก์2ครับ ก็สเปรย์ได้นะ แล้วก็ไปต่อครับ ออกเป็นสเปรย์เอลครับ สุดแข็งแกร่งนะ ก็คือชุบมาเล่นต่อได้สบายๆตรงนี้เรามีดีโคครับ แต่ว่าเรายังไม่ต้องไปตื่นเต้นมากครับ เพราะถ้าเกิดเขาใช้สเปรย์เอลชุบปุ๊บเนี่ย เรามีดีโคใช่ปะทิ้งปุ๊บ เขาก็จะ negate ได้ง่ายๆ เพราะงั้นมันก็จะค่อนข้างย่ำแย่เนาะ อ่ะชุบูเลยครับแล้วก็ปล่อยเขาเล่นไปก่อนครับเพราะว่าไอ้ดีดีโคครับเราเก็บเอาไว้เล่นใน turn เราก็ได้ใช่ไหมเพราะว่าจะเป็นการบังคับให้เขาใช้พวกสไปเลสในเกตดีดีโคด้วยตัวอื่นจะได้เล่นได้นะ ออกเป็นสปินครับอันนี้คือคู่หูครับที่เด็ดครับเป็นตัวที่มันไม่เคยอยู่ด้วยกันในการ์ดจริงมาก่อนนะเพราะว่ากว่าสปินจะเข้าเอลก็โดนแบนไปเลยค่ะอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่แบบมันได้อยู่คู่กันนะสปินครับ ถ้าเกิดลิงก์มาจะใช้ลิงก์ต่อไม่ได้นะแล้วก็ถ้าการไม่ลิงก์ลงมาสามารถสั่งโม่ monster level 2ครับจาก deck ลงหลุมได้ แล้วก็ถ้าเกิดมี monster ตัวอื่นครับ special ลงมาในขณะที่การ์ดใบนี้บนสนามสามารถถอด1ไส้ครับแล้วก็ชี้ monster บนสนามดีดขึ้นมือได้ครับเทคนี้รุนแรงสุดๆนะ ถอดแล้วก็โม่ครับโม่เป็นแครอทนะก็เดี๋ยวเผื่อตาหน้าปุ๊บจ้าเขากดเทคเอลชุบแครอทขึ้นมาก็จะมีทั้ง negate effect มอนกับ negate เวทกับดักนะก็ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึง อันนี้ถือ starter อยู่แล้วก็ใช้เป็น starter ครับแต่ตรงนี้เขาลงมา น่าจะพร้อมหน้าพร้อมตานะอาจจะเป็นแครอทป่ะเอามายืนแบบให้มี negate ตั้งแต่แรกนะ ไอเป็นแครอทครับโอ้ไปต่อครับไอ้นี่ จริงๆส่วนตัวคิดว่าแค่นี้ก็น่าจะพอนะไม่แน่ใจว่าทำไมถึงจะเล่นต่อแต่ว่าเขาคงชุบได้แหละมันคงจะคุมของเขาอยู่ ออกเป็นเมลฟี่ครับโอ้พอได้ทีที่เอาใหญ่นะใส่มาทุกอย่างครับทุก engine ที่แบบเก่งกับพวก Spright นะก็เป็น Spright กับเมลฟี่ครับเมลฟี่นี่ก็เหมือนจะเก่งใช้ได้นะมีแมวมีพวกที่เป็นแมวน้ำใช่ไหมที่เอา synchro ได้อะไรอย่างนี้เนาะ ขอไส้ครับ search อันนี้เมลฟี่แคตตี้ครับเมลฟี่ก็ ไม่เห็นคนเล่นนานมากๆนะเพราะว่ามันก็อย่างว่าครับ Spright พอมันไม่อยู่ปุ๊บพวก level rank link 2เนี่ยมันก็ drop ลงไปนะไอ้นี่บอกว่าถ้าเกิดฝั่งคาบ normal หรือ special ครับสามารถดีดตัวนี้ครับกลับขึ้นมือได้นะดีเสร็จปุ๊บ search monster เผ่าสัตว์1ใบนอกจากตัวมันเองแล้วก็ combo กับไอตัว Exceed นะถ้าเกิดมี monster เมลฟี่ครับโดนดีดขึ้นมือก็ชี้ monster 1ใบก็จะ ตีไม่ได้แล้วก็ negate effect นะก็จะยุ่งยากนิดนึงแหละ อ่ะเซต2ใบครับแล้วก็ผ่านเลยครับเพราะว่าเอฟเฟกต์ของพวกเนี้ย มาบอกว่าในช่วง end phase ครับสามารถสั่ง special จากมือได้นะก็เหมือนว่าโดดฟรีอะไรอย่างนี้แหละ อ่ะเขาก็ผ่านครับตรงนี้ใบหนึ่งเป็น Smasher แน่ๆใช่ไหมก็รีมูการ์ด1ใบใช่แล้วก็มีเป็น ไอตัวสปินนะถ้ามีคน special มาก็ได้ดีด1ใบใช่ไหมแล้วก็เอลชุบใครก็ได้1ทีถ้าเราลงมอนปุ๊บเอฟเฟกของแมวครับดีดขึ้นมือแล้วก็จะ search ตัวมาเล่นต่อทำให้แบบค่ามันมีเยอะมากนะแต่ว่าตรงเนี้ย ใดๆทั้งสิ้นครับถ้าเกิดมีอีเวนต์แมทชนะเลยนะ โอ้จั่วเป็นลูกแก่ครับลูกแก่ก็ดูหลังๆมานี่ไม่ค่อยได้ใช้นะ ก็เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวเริ่มเลยครับ ไม่หนึ่งครับเราก็ต้องค่อยๆแกะไปทีละอย่างนะเพราะตรงนี้เขาไม่ได้มีเป็น ไอตัวสไปเลสเราเล่นเฟกมอนได้ครับเราก็เลยไปก่อนนะตรงนี้เป็นดีไวเนอร์ครับ ฝั่งครับดีครับเป็นแคตตี้นะก็ดีขึ้นมือแล้วจะ search ครับแต่ว่าเอฟเฟกของไอตัวเมลฟี่ครับที่ว่าใบอ่ะมันจะคล้ายๆกับไอ field ของอาร์โกซาครับมันต้องรอหลังจากทุกอย่าง resolve ปุ๊บแล้วค่อย negate ครับซึ่งมันจะไม่ทันนะดีไวเนอร์เราจะได้ search ได้โม่ก่อน ที่ฝั่งข้ามมีเปอร์ครับก็ถือว่าโชคดีอยู่ครับที่เรามีเป็นสุรวิทย์นะเอาไว้ใช้การเล็งได้ แล้วก็สุรวิทย์ครับทิ้งการเล็งเลย เพราะไงตรงนี้ครับต้องโม่ให้สำเร็จนะถ้าเกิดโม่ไม่สำเร็จอาจจะแพ้ได้แล้วตรงนี้ฝั่งข้ามก็ไปต่อครับเป็นเอลนะก็ตามแผนที่วางไว้นะเรามีดีโคครับจังหวะนี้แหละสำคัญ เขาจะชุบแครอทครับเขาคงจะเดาแหละว่าเราเป็นเด็กพิธีกรรมใช่ไหมเพราะงั้นในเกตเวทกับดักดีกว่าอยู่แล้ว ดีโคครับโฉบทิ้งไปเลย รีโซครับ แล้วก็ negate กันรัวๆนะ5 chain นะ6 chain นะ แล้วฝั่งข้ามก็ดีดแคตตี้ขึ้นมือใช่ไหมแล้วก็ search เป็นพินนี่ครับพินนี่เนี่ยมันก็ค่อนข้างเก่งครับบอกว่าถ้าเกิดมี monster เผ่าสัตว์ครับโดนดีดขึ้นมือ special ได้แล้วก็ synchro ตัวมันครับกับพวก monster บนมือได้นะก็เป็น4ดาวใช่ไหมเพราะว่าตัวแมวเมื่อกี้ก็2ดาวนะเป็น4ดาวครับ4ดาวก็มีหลายตัวนะมีตัวของแก๊งมันก็น่าจะเก่งใช้ได้อยู่ ตอนนี้เราก็ไปต่อครับ ดีไวเนอร์ครับโม่1ตัว เราก็โม่เป็นไทอาร์ตนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเอฟเฟกเทียบเล็งเป้าใช่ไหม spin เนี่ยครับถ้าเกิดมีมอน special ซึ่งเดี๋ยวพินนี่ครับ special ลงมาอยู่แล้วใช่ไหมไอ้นี่จะดีดครับพอดีดปุ๊บเรามีไทอาร์ตครับไทอาร์ตก็ negate ได้อะไรประมาณนี้ พินนี่ครับ special เสร็จปุ๊บสั่ง synchro กับบนมือครับ อันนี้ออกเป็นกระแปงขาวนะไอ้กระแปงขาวนี่ก็ขัดลาบเหมือนกันนะมันว่า สามารถ negate ใช่ไหมถ้าเกิดมีเวทกับดักหรือเอฟเฟกต์มอนครับสั่งใช้งานสามารถ tribute การ์ดใบนี้แล้วก็ negate ได้ครับ negate และทำลายนะก็คือ negate อะไรก็ได้1ทีฟรีๆนั่นแหละ แล้วก็มันจะยืนเป็นแบบเหมือนรอยแยกไหม monster ทุกตัวครับที่ส่งจากมือหรือว่า deck ลงหลุมไป move zone แทนครับก็อย่างเราเงี้ยพิธีกรรมเงี้ยที่จากมือก็อีหมวกแดงก็ไปไกลเลยใช่ปะล่ะแต่ว่าถ้าเกิดตกจากบอร์ดไม่เป็นไรนะแต่ว่าเอาแค่ negate ก็ลำบากมากๆละ แล้วก็ไปต่อครับเอฟเฟกของ spin เลยก็มี monster special ครับจะชี้1ตัวแล้วดีดได้นะ เขาก็ชี้เป็น Diviner ครับเราก็ใช้เอฟเฟกของตัวไทอาร์ครับ tribute Diviner ครับแล้ว special ขึ้นมา ทีนี้พอ Diviner ครับมาโดน tribute อ่ะก็ได้ special หมวกแดงใช่ได้เล่นต่อได้ ตอนนี้ต้องรอดูครับว่าเขายังเหลืออีก2ไม้นะเป็น Diviner ครับ negate อะไรก็ได้กับ Smasher ที่รีมูฟไม่เล็ง1ใบนะตรงนี้ต้อง ดูดีๆครับว่าเขาจะใช้ตรงไหนนะ Diviner ครับจะ special หมวกแดง แล้วก็ negate ครับเพราะว่ามัน จริงๆส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะตัดตรงนี้นะเพราะถ้าเกิดไปรอตัดตรงหมวกแดงก็ได้หมวกแดงลงปุ๊บเอาเวทมาแปะเนี่ยก็ได้ระเบิดหมวกแดงด้วยแล้วก็ ไม่ได้แบบเอาเอฟเฟกต์ด้วยแล้วหมวกแดงก็ถือว่าใช้เอฟเฟกต์ไปแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ว่าตัดตรงนี้มันก็คิดว่าน่าจะเร็วไปหน่อยนะ Resolve เลย หรือจริงๆครับถ้าเกิดเขามี Smasher เงี้ยหมวกแดงลงปุ๊บอ๋อแต่ตรงนั้น Smasher จะไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ อันนี้เก็บไปครับก็ช่างมาครับตรงนี้เราไปต่อครับใช้เป็น barrier ครับเดี๋ยวลอง barrier ปุ๊บ เราก็กด text แต่ตรงนี้จะเสี่ยงนิดนึงครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากด text จะ search ปุ๊บเนี่ยแล้วเขาใช้ Smasher ครับรีมูฟทิ้งอ่ะทีนี้อาจจะไปต่อลำบากครับแต่ว่าตรงนี้ต้องรอดูครับว่าเขาจะบ้าจี้หรือเปล่านะ แล้วก็ตามแผนครับ ก็ อาจจะเป็นแบบตั้งบอร์ดมาครับแล้วแบบไม่ได้ดูมากครับว่า deck มันเล่นประมาณไหนนะถ้าเกิดตรงนี้ครับเขารอช้ากว่านี้อีกจังหวะนึงครับเป็นจังหวะที่เรากด text search จะแพ้เลยนะแต่ตรงนี้เขาดันรีบร้อนครับเราปักปุ๊บยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับเขาก็รีมูฟทิ้งซะแล้ว Resolve ครับ ก็รีมูฟเป็นเมฟี่ไปครับไม่ใช้นะเพราะว่าไง2ตัวนี้มันเก่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะทีนี้ก็ เรามี Blessing ครับที่จั่วมาตอนแรกนะก็คือจั่วมาทุกใบครับเหมือนว่าพร้อมที่จะสู้ตลอดนะแต่ว่า ก็ต้องดูดีๆด้วยครับเพราะมือเมื่อกี้ถ้าเกิดเราแบบผิดไปสักจังหวะหนึ่งหรือว่าถ้าเกิดเขาเล่นถูกต้องสักจังหวะหนึ่งครับมันก็ผลมันก็จะเปลี่ยนนะตัวนี้เราก็ทางสะดวกครับเราแปะไป Blessing เลย effect Blessing ครับเก็บการ์ดแก๊งมาครับจากหลุมหรือจาก move zone เอาขึ้นมือ ก็เก็บเป็น barrier ครับทีเราก็เหมือนเดิมครับเล่นยาวๆลง barrier barrier search ครับ search เป็นซาฟิล่านะครับ แล้วก็ซาฟิล่าเลย โม่ครับแล้วก็ search เป็น Skull Guardian ครับแต่ตรงนี้ครับจะเสียนิดนึงครับตรงที่เราจะยังไม่สามารถ แบบว่าลงเป็น Skull Guardian ปุ๊บใช่ search หมวกแดงมาจะยังเล่นไม่ได้ครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามีโซโลวิชใช่แล้วก็ไปตีพวกนี้ทิ้งหมดฝั่งข้ามก็จะไม่เหลือของเล่นละแล้วด้วยความที่ deck เขาเป็น deck link ครับถ้าเขาตกติกปุ๊บโซโลวิชครับยกขึ้นมือสเปซโซโลวิชมังกรฝั่งข้ามก็จะไปต่อไม่ได้แล้วเพราะงั้นน่าจะสบายอยู่ ซาฟิล่าครับพี่กำ เป็นไทอาร์ครับไม่ประโยชน์ละทิ้งไปเลย Skull Guardian ครับ search เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ครับผมก็น่าจะพอได้เห็น combo แบบเต็มสูบของ Spright นะครับว่าเขาจะน่าจะมากันประมาณนี้แหละก็คือถ้าเกิดมือแบบว่าไม่ได้แบบพอเหมาะพอเจาะคันเนี่ยครับแต่ว่าถ้าเกิดเราไม่จั่วอย่างนี้เราก็ต้องจั่วแบบ hand trap ไปอื่นมาใช่ hand trap ไปอื่นมันก็พอจะช่วยขัดได้บ้างครับเพราะงั้นตรงนี้ก็ถือว่าอาจจะโชคดีนิดหน่อยครับตรงที่มีของพร้อมสู้นะก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู lead ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น lead ของ deck ฝั่งข้ามเมื่อกี้ครับก็เป็น Spright นะ Spright แล้วก็มีกบไอ้กบเหลืองนี่มันไม่ได้โดน limit อะไรเขาจำไม่ได้เหมือนกันนะแล้วก็มีกบนินจาครับ เป็นแม็กซี่นิเบิลแองเกอร์ครับแล้วก็นิเบิลบีเวอร์นะแองเกอร์นี่ไว้หาเพื่อนป่ะ ถ้าการไปนี้ถูกส่งจากมือหรือ deck ลงหลุมสามารถสั่ง special เอาก็คือแบบ โม่ทิ้งนะจำไม่ได้นะว่าวิธีไหน มาคงมีแบบไอ้นี่ป่ะเป็น spin ป่ะโม่แล้วก็ special 2ตัวอะไรอย่างงี้ ว่าเป็น บีเวอร์ครับแล้วก็แคตตี้เมื่อกี้นะสไปบู3สไปเจ็ตแล้วก็เป็นพิกซี่ครับพิกซี่นี่ก็ไม่ค่อยใครใช้แบบเป็นเรื่องเป็นราวนะเพราะแบบมันเอาไว้โยนแล้วเพิ่มพลังใช่ไหม แล้วก็เป็นเลสกับแครอทครับก็เต็มสูบนะ แล้วก็พินนี่ครับใส่ยาใบครับเพราะมันเสิร์ฟมาได้เนาะ อูล่า3ครับ ชีนิ้ว ชีดาบ ดรอปเลตแล้วก็สตาร์เตอร์แกมมาเบิร์สสแมชเชอร์ครับแล้วก็อิลิแมท2ใบอิมเปอร์3ใบนะเอ็กต้าก็เป็นพวก แรงลิงก์2แหละก็ตามสูตรของพวกสไปนะก็แบบเต็มที่เลยก็ฝั่งข้ามอาจจะพลาดช็อตเดียวครับตรงที่เขาใจร้อนไปหน่อยนะรีบใช้สแมชเชอร์ครับก็ไม่งั้นอาจจะลำบากได้เหมือนกันนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Spright ที่น่าจะดีที่สุดตั้งแต่เคยมีมานะก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ